สวัสดีจ้า Rattana JanssonSweden family จ้า แล้วน้องก็ยืนอยู่หน้าบ้านแล้วจ้ารอลูกๆเลิกเรียนจ้ะ รอลูกๆเลิกเรียน รถผ่านไปผ่านมาเหมือนกันจ้ะ กันนะกันรอลูกจ้ะ รอลูก บ้านนี่ละจ้ะ รอลูกค่ะยืนรออยู่ห่มนี่ละจ้ะแดดมันฮ้อน อยู่ห่มต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ บ่ายโมงแล้วจ้ะบ่ายสอง บ่ายสอง 22แล้วมั้งบ่ายสอง 22สาวเอดิตมื้อนี้ก็เลิกพร้อมกันกับพี่สาวกับพี่ชายจ้ะ เลิกบ่ายสองลางมื้อก็เลิกบ่ายโมง จากบ้านแล้วก็ อันนั้นก็ป่า ป่าได้จ้ะป่าขึ้นไป ไปจอบมึงเห็ดจ้ะ ว่ามีเห็ดบ่มื้อนั้นได้3ดอก4ดอกจะได้พ่อมาแกงอยู่ <laughs> น้าบ่ทันได้ไปจอบมึงป่าทางพูน ป่าอีกทางหนึ่งพุ่น เราจะน่าสิพาชมวิว ชมบรรยากาศ รถพ่อน่ะมาอยู่จ้ะ รถก็ไปส่งโรงเรียน ส่งเด็กน้อยบ้านนั่น บ้านหลังนั้นบ้านหลังนี้ซอยนั้นซอยนี้อยู่จ้ะ ยังบ่ได้ถึง ลูกยังบ่ได้มาฮอด มื้อเช้าย่างไปส่งลูกทางโน้น เนี่ย ทางนี้ก็ ไปทางไป ร้านค้าทางนี้เด้อจ้ะ ทางนี้ไปร้านค้า อีกฝั่งนี้ ไปโรงเรียนจ้ะ นี่กับป่า ทางพุ่นกับป่า ป่าถนนจ้ะ รอลูกก่อน <laughs> อยู่บ้านคนเดียว อยู่บ้านคนเดียว บางทีเขาเจ้าโทรมาให้ไปทำความสะอาดกับไป ไปเก็บหมากไม้อย่างเงี้ยสิ มื้อนี้บ่ได้ไปก็อยู่บ้านละจ้า บ้านทำความสะอาดบ้าน ซักผ้าซักแพร ชมบรรยากาศ ชมบรรยากาศรอบๆ บ้านจ้ะ นี่ก็ห้องเก็บของจ้ะ อันนั้นห้องเก็บของ อันนี้ห้องไม้ฟืน ห้องไม้ฟืนจ้ะ อันห้องน้ำเก่า แล้วก็ห้องเก็บพวกขวด พวกอีหยังนั่นล่ะค่ะ เอาไว้ถ้าไปถิ่มอยู่ห้องพู้นขยะ เฮาแยกจ้ะ แยกไว้ในห้องนี้ อันนี้ก็ห้องหิน นี่ก็ตัดหญ้า ตัดหญ้า อย่างนากะบ่ได้เคลียร์หยังเด้อจ้ะ เพราะว่ารัตนาตากผ้าซักผ้าอยู่ข้างนอก อันนี้ก็สิเฮ็ดเป็นทอก เป็นอันทอกจะทำนั่นอยู่จ้ะ สิก่อขึ้นอยู่ สามีซื้ออันนี้มาไว้แล้ว สิก่อกำแพง สิเฮ็ดข้างบนน่ะจ้ะ เฮ็ดเป็นห้องไว้นั่งเล่นหน้าบ้านจ้ะ หนักบ้าน บ้าน พามาชมวิวก่อนจ้ะ เพราะว่าลูกบ่ได้มา ชมวิวอยู่ขอบๆ บ้านนะจ้ะ อันนั้นก็ห้องโรงรถ หรือว่าห้องเก็บแบบหญ้า ตัดหญ้าแล้วก็ผึ่งหญ้าไว้ พอมันแห้งเฮาก็เก็บไว้นั่นล่ะจ้ะ เก็บไปไว้ เก็บไว้ให้ ตัดหญ้าไว้ แล้วผึ่งตากแล้วก็ไปเก็บ กวาด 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 เก็บไปไว้ให้ขมิ้น ให้กระต่าย สาวเอียนดิดไว้กินจ้ะ อันนี้เย็นจ้ะ อันนั้นมองห้องนั่น ห้องสามีทำงานจ้ะ ทำตั๋ว ทำตั๋ว ทำอะไรเพิ่น อันนี้ก็ห้องส้ม บ้านส้มมะ ข้างบนก็นอนได้เด้อจ้ะ ข้างบนห้องเชือกเก็ดนี่ พื้นบ้านหลังนี้มันเอียงจ้ะ มันเอียงก็ต้องเฮ็ดใหม่จ้ะ ต้องรื้อเฮ็ดใหม่ ต้องปูพื้นให้มันสูงกว่านี้ อันนี้ว่าได้เฮ็ดข้างบน ก็สิซื้อไม้มาแล้วว่าน่ะปูที่สามีก็ทำจ้ะ อันนี้ก็เป็นแท็งน้ำนะจ้ะ แท็งน้ำไดเด้อจ้ะ บ้านที่รัตนาอยู่นี่ กับสามีและลูกๆ นี่ ไดเด้อจ้ะ ไดน้ำใช้เอง ไดขึ้นมา ขึ้นมาจ้ะ อาบน้ำมันก็ได ก็ไดจ้า ปั่นผ้ามันก็ไดนะ อันนั้นกองขาวๆ อีหยังเนาะ ขาวๆ น่ะ ขยะเด้อจ้ะ สิสุม สามีรัตนาสิสุม สิจูดสุมไฟจ้ะ อันนี้ก็บรรยากาศจ้ะ บรรยากาศรอบๆ บ้านจ้ะ ย่างไปผ่านบัดป่านี่ไปกับเพื่อนบ้านนะจ้ะ ย่างข้ามไปทางนี่กับเพื่อนบ้านเด้อจ้ะ เพื่อนบ้านสองหรือสามหลังทางนู้น แล้วก็ย่างไปนำถนนนั่นกะเพื่อนบ้านเด้อจ้ะ ที่รัตนาไปส่งลูกยามมื้อเช้าละจ้ะ ย่างไปกะสิมีเพื่อนบ้านจ้ะ ตามขอบทางจ้ะ ตามถนน ว่าเป็นตาย้านกะสิมีต้นไม้ใหญ่ๆ ต้นไม้ใหญ่ๆ จ้ะ ต้นไม้ใหญ่ เอาไว้เสียนั่ง ลูกๆ ก็สิเตะบอลจ้ะ สิเตะทำกิจกรรมอยู่นี่ล่ะจ้ะ เตะบอล ฟุตบอลจ้ะ โม่นฟุตบอลลูกชายนะจ้ะ <laughs> สามีเพิ่นเฮ็ดให้ลูกมาจ้า สนามเตะบอล ชมบรรยากาศบ้านๆ จ้ะ บ้านอยู่นี่ล่ะ ในป่าสงบจ้า สงบร่มรื่น เย็นๆ ฟังเสียงนกจ้ะ ยามมื้อเช้า ฟังเสียงนกร้องจิบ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  เนี่ย ฟังเสียงนก บรรยากาศจ้ะ สวยงามจ้ะ บ้าน บรรยากาศ แล้วก็เหาะบ้านหม่องโรงรถ โรงรถ หม่องจอดรถ หม่องสามีรัตนาทำงานจ้ะ แดดออก ลูกคือมาช้าแท้มื้อนี้ ลูกๆ มาช้าเลยจ้ะมื้อนี้ ลูกๆ มาช้าจ้ะ คือมาช้าแท้มื้อบุญ มาช้าแท้บุ ก็สิมาช้าอีหลี เดี๋ยวเอียดี เอียดีก็มาเลิกเรียนแล้วจ้า สวัสดีค่ะ เลิกโรงเรียนแล้ว ขอบคุณมากนะคะที่ดูจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์กดแชร์ตามรัตนากับลูกสาวเอียดินนะจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย